เหมือนครับ มาดูคู่นี้ครับคนหน้าเหมือนครับโอ้โห แดงเพชรนพรัตน์น้ำเงินนี่ พรทิพย์ ห้ายกครับสองนาทีครับพักสองนาที ช่วงที่ รอทั้งคู่ออกอาวุธครับย้ำเลยครับวันพรุ่งนี้อย่าลืมเลยครับ ไปเจอเจอกันที่ โรงเรียนเทศบาลขามใหญ่นะครับ รายการ มวยดีรายการคุณภาพครับ สองหมื่นเจ็ดนะครับ ข่าวดีครับ ท่านผอ.สุวรบอินทุแสงนะครับ เชิญชวนไป ชมประเพณีบุญบั้งไฟวันที่สิบแปดพฤษภาคมนะครับที่ โนนสายหนองว่านะครับ แล้วก็นัดใหญ่ส่งท้ายปี หกหกนะครับยี่สิบสามธันวาคมที่โรงเรียนบ้านโนนสายหนองว่าครับมาจัดนัดใหญ่นะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับยี่สิบสามธันวาคมนะครับ บนเวที สองหมื่นกับเจ็ดพันครับ โอ้ มาระฆังดังมาพอดีครับหมดยก ตามต่อในยกที่สองนะครับ ยกที่สองครับ มาดูยกสองครับแดงเพชรนพรัตน์ มาตอนนี้ทางท่านนายกแอดธนวัฒน์เชียร์อยู่ครับ น้ำเงินน้ำเงินอ้าวพอเลี้ยงศักดิ์ชัยไม่ได้มาแต่ว่าลุ้นครับ เสียก๊อฟบารมีพรทิพย์ น้ำเงิน มาสองสองหมื่นกับเจ็ดพันครับคู่นี้ครับ แดงนี่เพชรนพรัตน์นะครับส่วนน้ำเงินนี่พรทิพย์ครับ มวยเล็กๆครับ แต่ว่าโอ้โหสู้เดิมพันกัน มานี่ถือว่าน่าติดตามครับ น่าติดตามครับมวยเด็กครับ ฟ้าใหม่ให้ส่งรวมด้วยครับฟ้าใหม่ครับส่งรวมด้วยครับ ยกที่สองครับ ยกที่สองครับ แดงนี่ ทีมงาน พยัคฆ์คำรนดาบดาบชูปปาพายุครับ ทีมงานอาจารย์ผาครับนี่มาลุ้นมาเชียร์ครับ พรทิพย์มาทีมงานใหญ่ครับจากวอเทคโนหลวงปู่สวงครับ ทีมงานพี่ทองอยู่ครับ เสียเน่งไอติมกะทิสดครับ เสียก๊อฟเสียต๋องครับมาลุ้นครับ มวยหญิงมวยหญิงเล็กๆมวยหญิงเล็กๆครับ มาถือว่าช่วยกันขับเคลื่อนเลยครับ วันนี้ก็ต้องขอบคุณท่านดรช้างนะครับ ดรอภิชาระยับศรีครับ ช่วงที่นี้เปิดท่านก็ถือว่าให้กำลังใจ นี่ค่ายมวยวัดีเกษตรครับ ดรช้าง เอา เพชรนพรัตน์ เพชรนพรัตน์ครับมุมแดงของครับยี่สิบสามธันวาคมนัดใหญ่ครับที่โรงเรียนโนนสายหนองว่าครับ มาดูยกสามครับ คู่สองหมื่นเจ็ดพันครับ อาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณครับ ทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ มาดูครับเพชรนพรัตน์แดงครับพรทิพย์น้ำเงินครับ ถือว่า ค่ายสิทธิ์บ่อน้ำนี่ในสังกัดเพชรยินดีนะครับ วอเทคโนหลวงปู่สวงนี่อยู่ในสังกัด เกียรติเพชรครับ อ้าว นี่ ต่างศึกต่างสายแล้วครับสองค่ายครับ ทีบขวาครับเพชรนพรัตน์ มาลงล่างพรทิพย์ล็อก ล็อก มาพยายามขวางครับพรทิพย์ วันนี้ต้องขอบคุณ เอฟ ซี คุยนอกสังเวียนครับนี่ขอบคุณครูหยุย เออนี่ทีมงานจากโรงเรียนสวายวิทยาคมนะครับ นี่เอามาดูครับ คนนี้นี่ใช้กำลังครับ ใช้กำลังทั้งคู่ครับ ยกสาม ยกสามเอา เข่าชนเข่า เข่าชนเข่าครับ แม่เพชรนพรัตน์มีศอกครับ มีศอกเอ้าขวาง ได้เชียร์ครับ ได้เชียร์ครับ ตัวเล็กๆครับแต่ว่าอาวุธดีถือว่าคล่องครับ ยกสามนะครับ สองหมื่นกับเจ็ดพันครับ มาดูเพชรนพรัตน์แดงครับต้องมาดูพรทิพย์ครับโอ้โอ้ดูครับ ว่าหันเป็นลูกข่างเลยครับ เอา มายกสี่ใช้แผงงูเหลือมครับพรทิพย์ แต่ว่าทางเพชรนพรัตน์นี่แก รอแก้อยู่แล้วครับ แม่มีศอกมาแก้เข่าครับ วางแข้งครับ สองหมื่นเจ็ดครับ สองหมื่นเจ็ดพันนะครับมวยเล็กคู่นี้นะครับ ยกที่สี่ครับ โอ้แข็งแรงครับ หักเทเลยครับทางด้านของพรทิพย์ เอาทีมงานอาจารย์ผาครับฝั่งแดง เพชรนพรัตน์สิทธิ์บอยซาวครับหรือว่าสิทธิ์หม้อน้ำเลยครับ น้ำเงินนี่พรทิพย์วอทุโนหลวงปู่สวงเลยครับ นี่ยกที่สี่ครับ ทีมงานพยายามสั่งเดินเร็วนะครับเพชรนพรัตน์นะครับ มาอีกแล้วครับ มาอีกแล้วครับ โอ้แกถึงตัวตลอดครับ ทีมงานสั่งเดินครับแดง ยกที่สี่ครับ อาจารย์ถาครับนี่ ลงไปก็จับเกมเลยครับเพชรนพรัตน์ อ้าววางแข้งครับโดนหักครับโอ้ โอ้จบยังไงครับ มวยเล็กๆคู่นี้ครับจบยังไงครับ เอา เข่าชนเข่าครับ ยกที่สี่ครับ ยกที่สี่ครับ ยกที่สี่ครับเอา ต้นตึก อยู่พายุหรือว่าไปอำเภอภูสิงห์ครับยกสุดท้ายครับ ยกสุดท้ายครับ อาจารย์สมเพียรชัยสุวรรณครับทำหน้าที่ห้ามบนเวทีครับ คู่นี้ โอ้สนุกครับ อ้าวเพชรตะวันเพชรตะวันด่วนเลยครับเพชรตะวัน ทางท่านนายกแอดนี่ก็ลุ้นนะครับ ทีมงานคุณหนุ่ย อาจารย์อภิชาติครับ ทีมงานรัศมียนต์ ลุ้นทางฝั่งแดงครับ ส่วนน้ำเงินนี่พอเลี้ยงศักดิ์ชัยคำลอยครับลุ้นอยู่ที่ค่ายนะครับ ทีมงานเสียก๊อฟเสียปัน เอายกสุดท้ายยกสุดท้ายครับ
อีกดอกเดียวอีกดอกเดียว
โอ้คู่นี้มันครับ มันครับ เอาเอา เอา เอาแล้วครับนี่ยกสุดท้ายครับ แดงเพชรนพรัตน์น้ำเงิน พรทิพย์ นี่จากอำเภอพายุครับมุมแดงน้ำเงินนี่จากอำเภอภูสิงห์ครับหมดยกสุดท้ายครับ ไปที่ มุมแดงครับเพชรนพรัตน์สิทธิ์